สวัสดีครับเพื่อนๆมือใหม่ครับ วันนี้ครูป๊อก มาฝึกพี่แอนนะครับขับรถของตัวเองนะเป็น Ford Fiesta นะครับเกียร์ออโต้นะครับตอนนี้อยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตเดี๋ยวจะฝึกพี่แอนยูเทิร์นกลับรถข้างหน้านะครับใต้สะพาน ทางแยกนะครับ ที่5แยกลาดพร้าวระวังคันนี้นะ ไปได้เลยครับไปได้เลย พี่แอนอยู่เลนนี้ก่อนได้เนาะตรงไปเรื่อยๆก่อนครับรักษาเลนเราไว้มี2เลนเราอยู่เลนซ้ายไว้นะครับใครเร็วกว่าเราเขาจะได้ไปขวานะ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่เลนซ้ายระวังข้างหน้าชะลอตัวครับเขาเลี้ยวซ้ายเขาแล้ว เมื่อกี้มี2เลนครับแต่ตอนนี้มาเป็น3เลนแล้ว ครับตอนนี้เป็น3เลนแล้ว ข้างหน้าก็จะเป็น5แยกลาดพร้าวนะครับเดี๋ยวเราจะกลับรถฝึกกลับรถเพราะพี่แอนบอกว่ายังกลับรถไม่ค่อยเก่งยังไม่รู้จังหวะการกลับรถนะครับว่าวิธีการกลับรถใต้สะพานต้องทำอย่างไร นะครับเดี๋ยวจะแนะนำพี่แอนให้นะครับ เดี๋ยว พี่แอนต้องเบี่ยงซ้ายนิดนึงเนาะ ครับ เบี่ยงเข้าซ้ายนิดนึงโอเคระวังรถแท็กซี่ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่เบี่ยงเข้าซ้ายเราจะโดนบังคับขึ้นสะพานเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปกลับรถใต้สะพานคันนี้เขารอจังหวะอยู่ยังไม่ออกมานะครับไปได้เลยพี่แอนชิดขวาไว้นะมีรถทางขวาตัดลมให้ระวังมอเตอร์ไซค์ด้วย
มอไซค์ ยังอยู่ในเลนนะ
ครับอยู่ในเลนเราแล้วนะเลนนี้คือเลนที่เราจะต้องยูเทิร์นนะครับเลนนี้ก็คือถ้าดูจากลูกศรนะครับที่พื้นเห็นไหมเลนนี้คือสำหรับรถยูเทิร์น
ค่ะ
ก่อนที่จะยูเทิร์นนะครับพี่แอนกดเบรกนิดนึงนะ แล้วก็สายตาพี่แอน เบรกนิดนึงก่อนนะสายตาพี่แอนมองฟุตบาทนะครับขาวแดงฝั่งนู้นนะฝั่งตรงข้ามนะให้ข้างรถด้านซ้ายชิดฟุตบาทฝั่งนู้นไว้โอเคนะครับมองไปทางไกลๆเลยนะครับเวลายูเทิร์นนะโอเค เอาละมองทางด้านขวามีใครมาครับรอมอไซค์นะมีมอไซค์มา
มีมอไซค์
โอเคนะครับตรงนี้เราต้องชิดขวานะครับพี่แอนนะ ตรงนี้เราต้องชิดขวาไว้ ครับโอเคเพราะว่าเวลายูเทิร์นมาปุ๊บจะถูกบังคับให้อยู่เลนนี้เลยถ้าใครไปยูเทิร์นแล้วไปทางชิดซ้ายนะจะต้องตัดมาทาง จุดเดียวกับของเราตรงนี้ต้องระวังนะโอเคพี่แอนจะต้องเบี่ยงเข้าซ้ายนะครับ
อย่างนี้เราได้เนาะ
ได้ยังได้แล้วครับเข้าไปหนึ่งเลนก่อนนะโอเคสลับมองข้างหน้าด้วยโอเคแล้วก็มองเปิดไฟเลี้ยวครับเราจะเข้าซ้ายอีกทีนึงนี่เห็นไหมรถกับรถมิตซูสีดำถูกต้องโอเคหลังคันสีขาวนะคันสีขาวจะตัดเข้าท้ายรถเราได้เลย
สีดำ ได้ไหมคะคันนี้ เราออกได้
โอเคออกได้เลยครับมองข้างหน้าเดี๋ยวเราจะเข้าอีกเลนหนึ่งครับพี่แอนว่าเลนนี้คือเลนนี้เราเข้ามาแล้วก็จริงแต่ว่าเป็นด้านขวาสุดของถนนนะเดี๋ยวอยากให้พี่แอนกลับไปอยู่เลนกลางดีกว่าโอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายได้เลยครับแท็กซี่ได้ครับพี่แต่พี่แอนเข้าได้เลยแท็กซี่อยู่ไกลเดี๋ยวไม่ได้แล้วเข้ามาแล้วเขาเร่งแล้วไม่ได้แล้วถูกต้องเขาเร่ง
แท็กซี่ไวไหมเนี่ย ได้เหรอคะไม่ได้ไว
speed ขึ้นมาโอเคหลังจากแท็กซี่ได้แล้วพี่ เมื่อกี้นี้ครูป๊อกเห็นว่าแท็กซี่เขาอยู่ไกลนะครับก็เข้าได้แต่เพียงจังหวะเราช้าไปนิดนึงพอจังหวะช้านิดนึงแท็กซี่เร่งขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ต้องระวัง
แต่หัวมันมาแบบโตๆ <laughs> อ่า เราต้องฝึกตรงนี้
โอเคนะครับต้องดูให้ดี เดี๋ยวเราจะตรงยาวเลยไปกลับรถ ที่แยกสุทธิสารเนาะ
ใช่
ครับไปกลับยูเทิร์นแยกสุทธิสาร ทางซ้ายจะออกมาหาเลนเราไหมครับไม่ออกนะ รักษาเลนกลางไว้ตลอดเลยครับ พี่แอนก็มองทางซ้ายด้วยมองทางขวาด้วยนะมองเลนทางซ้ายด้วยเลนทางขวาด้วยจะตัดเข้ามาหาเลนเราไหม รถเขาออกมาโอเคออกมาไม่มาอยู่เลนเราพี่แอนก็ตรงต่อไปได้เลย
แต่วันเวลาเสาร์อาทิตย์เช้าๆมันจะไม่ค่อยมีรถ
ใช่ครับ
งั้นต้องมาฝึกตรงนี้สักวันละสามรอบสี่รอบ
ใช่ใช่วันนี้เป็นวันใช่ดีครับพี่เสาร์อาทิตย์เช้าเช้าพี่แอนว่างๆออกมาสักประมาณ6 โมง 6 โมงกว่าๆก็ได้สัก7 โมง 8 โมงก็กลับเข้าไปนะครับโดยเฉพาะวันอาทิตย์เช้าเช้านี่ค่อนข้างจะโล่งเลยนะแต่ที่เราฝึกกันตอนเนี้ยเป็นวันธรรมดาช่วงเช้าก็เพิ่งจะ8
ใช่
โมงกว่าๆใช่ 8 โมงตอนนี้ <laughs>
ใช่แล้วคนออกพอดียังนึกในใจว่าจะไปได้ไหมนี่
8 โมง 21 นาที <laughs> รถยังเยอะอยู่แต่ไม่เป็นไรพี่ รถเยอะก็ต้อง
บอกโอ้ยเรานัดกันวันหนึ่งให้ตายแล้ว
จ้าไม่เป็นไรพี่รถเยอะก็ถือว่าเป็นอะไรอะ ประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับเป็นการฝึก ที่รถเยอะจะต้องขับอย่างไรก็ถือว่าดีไปอย่างหนึ่งเนาะฝึกตอนรถเยอะเพราะอยู่กับครูป๊อกเดี๋ยวครูป๊อกช่วยดูให้นะครับช่วยดูให้หมดเลย มีอะไรเดี๋ยวครูป๊อกอาจจะช่วยเบรกมือได้นิดหน่อยนะครับ
ส่วนมาก พี่จะออกเสาร์อาทิตย์อ่ะพี่จะไปไหนมาไหนพี่ออกเสาร์อาทิตย์
ครับ ครับ รถน้อยดีครับขับรถ น้อยๆก็
เพราะเรายังไม่เก่งไง
ใช่นะครับ
โอ้แต่วันนั้นไปฝนตกมากเลยเสาร์ที่แล้วไปนู่นอ่ะ
สบายๆหน่อย ครับ
ไปอะไรนะแถวรัตนทิเบศนะคะโอ
ครับ
้
ฝนตกด้วยเนาะ
หนูไปประชาชื่นทั้ง รถ ชั่วโมงนึงอะไปประชาตอนเนี้ย
ครับจากนี้ไปนะจาก
ค่ะโรงพยาบาลเกษมราษฎร์น่ะ
แยกแถว ครับ
ตายเลย
เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นข้างหน้า
ค่ะ
มองกระจกขวานิดนึงนะครับไม่มีมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมานะครับเบรกนิดนึงครับพี่แอนเบรกนิดนึง โอเคชิดด้านขวาไว้ชิดด้านขวาไว้ มีไหมครับมีทางซ้ายมาไหมโอเคได้ครับเดี๋ยวไปชิดด้านขวาก่อนนะพี่แอนนะชิดเลนขวานี่ก่อนถูกต้องแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ
ไม่มี
มาทางซ้ายยังมาอยู่นะครับไม่ได้นะรักษาเลนเราไปก่อนเนี่ยหลังคันเนี้ยพี่แอนหลังคันเนี้ยน่าจะเข้าได้เนาะโอเคเข้าได้หนึ่งเลนก่อน
ค่ะ
ดีครับไปเลย
อันนี้ยังพอนั่นแต่ตรงนู้นนี่อันนี้มันยังแบบอยู่ในแค่สองเลนบางทีรถยัง
ตรงยูเทิร์นเมื่อกี้เนี่ยเป็นจุดยูเทิร์นที่ค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
จะยูเทิร์นง่ายแต่ที่เรายูเทิร์นเมื่อกี้
ตรงนั้นน่ะ
ที่ใต้ตรงใต้สะพานที่แยกห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยจะแคบ
เดี๋ยวค่อยๆพยายาม
เพราะฉะนั้น ถ้าจุดยูเทิร์นที่แคบๆนะ พี่แอนจะต้องมองอย่างที่ผมบอกก็คือว่ามอง ตรงมุมฟุตบาทฝั่งนู้นนะ
ค่ะ
ใช่ไหมมุมฟุตบาทขาวแดงนะมองด้านนู้นไว้นะครับเพราะว่าถ้ามาชิดมุมทางด้านขวาใกล้ตัวเรานะท้ายรถหรือข้างรถเราเนี่ยอาจจะเบียดมุม
ค่ะค่ะ
ตรงฟุตบาทด้านขวาได้เพราะฉะนั้นเรามองมุมไกลไว้นะถ้าเป็นจุดยูเทิร์นที่แคบนะมองมุมไกลไว้ แล้วก็ประคองรถค่อยๆหมุนพวงมาลัยไปงั้นเดี๋ยวผมขออีกทีแล้วกันนะพี่แอนนะ
ค่ะ
ขอจุดเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้อยู่เลนนี้ก่อนครับไม่เป็นไร นี่คือวิภาวดีซอย
ซอย 3ซอย 5
3 สามารถทะลุไปที่กรมการขนส่งทางบกนะครับที่อยู่ตรงข้ามสวนจตุจักรได้เลยนะครับถนนวิภาวดีซอย3
ส่วนมากพี่จะอยู่เลนแบบนี้แหละ
ครับดีเลยครับพี่นะอยู่เลนกลางไปเรื่อยๆใครเร็วกว่าเราเขาก็แซงขวาไปเพราะมีอยู่3เลนนี้อยู่เลนกลางไปตลอดได้
บางทีเราก็ยังเปลี่ยนเลนไม่เก่งอะนะพูดถึงนะ
ครับ
เรายังดูรถ
ก็ รถ คันสีขาวด้านซ้ายเขาจะออกมาไหมคันนี้คันหลังเนี้ยดูหน้ารถเขานะเบรกนิดนึงก่อน
ออกแล้วนะ
เขาออกมาเห็นไหมเขาหน้ารถเขาแหลมมาเลนเรานิดนึงโอเคปลอดภัยแล้วไปได้เลยเห็นไหม
เพราะตอนนี้มันแคบนะพี่ถึงไม่ค่อยออกปั๊มนะ
ครับมุ มมันแคบพอมุมมันแคบถ้าใครตั้งรถไม่ดีนะบวกกับมุมตรงปากซอยแคบนะ
ม้วนไม่ลงม้วนไม่เข้า
เขาจะแหลมมาหาเลนเราได้เลยเพราะฉะนั้นต้องระวัง
พี่ยังไม่กล้าออกเลยมุมนี้เพราะว่ามุมมันแคบ
ครับ ครับ
แต่เวลาเข้าพี่เข้าตรงนี้แล้วพี่ก็วนซ้ายไปเลย
ไปซ้ายบนซ้ายเข้าวิภาวดีซอย5ใช่ไหมครับ
วนซ้ายเข้าบ้านเลยค่ะ
ครับ
มันจะพอเข้าซอยแล้วก็ตีออกขวาแล้วก็วนซ้ายเข้าบ้านเราเลยไงเพราะพี่ต้องเอาหน้าเข้า
ครับ
เพราะมุมของพี่ซองของพี่มันจะเฉลียงนะ
ครับ
เพราะซองใหญ่เป็นรถค่ะ
พี่แอนเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะ มองกระจกซ้ายแท็กซี่อยู่ไกลนะครับค่อยๆตัดเข้ามา แท็กซี่เขาอยู่ไกลนะครับเราตัดเข้าไปได้นะครับโอเคแล้วก็ปิดไฟโอเคแล้วก็มองกระจกขวานิดนะเราจะชิดด้านขวา ไม่มีใครตัดเข้ามานะพี่แอนนะ
ยังไม่มี
โอเคไม่มีเราอยู่เลนนี้ได้เลยครับ นี่แหละนะข้างหน้าเป็นยูเทิร์นที่แคบนะครับ มองมุมฟุตบาทสีขาวแดงมุมไกลไว้ มองมุมไกลไว้ เบรกนิดนึง โอเคแล้วก็ให้ข้างรถด้านซ้ายโอเคชิดมาทางตรง ฟุตบาททางด้านซ้ายเลยเนี่ยโอเคนะครับมองฝั่งนู้นนะครับไม่มีใครมานะมีเหมือนกันแต่เขาอยู่ไกลนะพี่นะเราไปได้โอเคแต่จุดนี้เราจะต้องยูเทิร์นแล้วให้ตัวรถค่อนข้างชิดด้านขวา
อย่างนี้นะคะ
นั่นแหละครับถูกต้องเลยครับพี่ถูกต้องเลยนั่นแหละเห็นไหมพอชิดปุ๊บเห็นไหมถ้ามองไปข้างหน้าจะตรงเลนของเราเลยเห็นไหม
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยพี่นะมองกระจกซ้ายเห็นไหมมีเบียดกันขาวเห็นไหมเขาก็จะออกเหมือนกันนะแต่ว่าเขาอยู่ไกลเราออกได้เลยครับเราออกได้เลยใช่ระวังมอเตอร์ไซค์ที่แทรกขึ้นมาด้วยสลับมองข้างหน้าด้วยนะเพราะถ้ารถเยอะๆจริงๆอ่ะพี่ต้องสลับมองซ้ายที่มองได้ได้เขาได้ลองเบียมเขาเร็วกว่าเราพี่
เขาเบียด เราออกได้ก่อนเนาะ
รอก่อนแป๊บนึง ค่อยๆเข้า
เข้าได้ไหมคะเนี่ย
เข้าทีละนิดเข้าได้ครับเข้าได้เลยทีละนิดนะไปเลยครับพี่เร่งต่อได้เลย พี่เร่งต่อได้เลยครับพี่เร่งต่อได้เลยนะโอเคมองเลนนี้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวต้องเข้าไปเลนกลางอีกเลนนึงเปิดไฟเลี้ยวอีกทีนึง นะครับ ได้ไหม ได้แล้วครับพี่นะได้แล้วครับสีดำก็อยู่ไกลสีดำเขาอยู่เลนซ้ายสุดคนละเลนกับเรา
ดูสีดำก่อน อ๋อเหรอคะ
โอเค
เดี๋ยวพี่จะพยายาม
ใช่เห็นไหมเมื่อกี้นี้พอเรายูเทิร์นเสร็จค่อนข้างตัดหลายเลนเลยนะเพราะนั้นพอเวลาพี่มองกระจกนะเพื่อที่จะหาทางเข้าซ้ายนะ พี่ต้อง
แต่ไฟเลี้ยวเราต้องปิดก่อนใช่ไหม
มอง ถ้า
ถ้ามันเรามาสามเลนอย่างนี้เราต้อง
เราตัดคือ
ตัดเลนหนึ่งแล้วเราปิดไหม
ตัดเลนหนึ่งปุ๊บถ้าตัดเลนหนึ่งมาแล้วเนี่ยแล้วอีกเลนหนึ่งยังตัดไม่ได้เนี่ยพี่ก็ต้องปิดไปก่อน
ต้องปิดก่อน
แล้วก็มองไปข้างหน้าก่อนถ้าข้างหน้ายังว่างอยู่นะโอเคแล้วก็พี่ก็มองกระจกซ้ายอีกทีนึง
ค่ะ
ถ้าเห็นว่า เลนซ้ายที่เราจะเข้าไปเลนเนี่ยว่างแล้วพี่ก็เปิดไฟเลี้ยวขอทางเข้าไป นะครับ
พี่มันจะมีปัญหาเนี่ย
ระวังคันนี้มองนี้
อัน
ไปเลยไปเลย
นี้มันเบียดเข้ามาเลย
นะ
คันนั้นก็จะออก
เกือบแล้วเห็นไหม เมื่อกี้นี้เขาเบียดออกมาต้องระวัง
พี่ก็ว่าพี่อยู่แต่ว่าเขาจะเบียดกัน
ครับ
มันจะแซงให้คันนั้นก็ไม่ยอมคันนั้นก็โผล่มา เราก็ดันเร่งขึ้นไป
เราตรงเลนกลางไปตลอดเลย
กลับ
รถทางซ้ายจะออกมาไหม
เขากลับตรงนี้
เขากลับรถตรงนี้โอเคเราไปต่อได้ครับ
เดี๋ยวลองขึ้นสะพานเลยนั่นเลยดีนะ
สะพานอะไรเอ่ย
เลย สะพานตรงไปเลยนะขึ้นวิภาวดีอะนะลองดูนะครู
สะพานเจ็ด
พอเรากลับรถแล้วเราขึ้นไปเลย บางทีมันเป็นโค้งๆอยากลอง
หมายถึงว่าเรากลับรถตรงนี้ก่อนใช่ไหมโอเคครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ ขับขึ้นเราไม่ยูเทิร์น
ครับ
เราจะขึ้นเลนซ้ายสุดอะเส้นขึ้นวิภาวดี
ครับผม
อยากจะหัดแบบ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นข้างหน้ากันอีกนะยูเทิร์นตรงนี้จะกว้างครับพี่แอนก็จะง่ายหน่อย
ค่ะตรงนี้ยังพอได้ง่ายมันไม่ได้ตีออกเลนซ้ายไงคะ
ใช่ ครับ
แต่ส่วนมากพี่มีปัญหาพี่ตีออกเลนไม่ค่อยเป็น
โอเคนั่นแหละครับ
เรายังดูไม่ค่อยเป็น
ดูทางซ้ายมีใครมาไหมค่อยๆไหลไป ได้แล้วครับไปเลย เลี้ยวมาอยู่เลนนี้ก่อนนะปุ๊บขึ้นกลับแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายโอเคได้นะครับพี่แอนนะ ครับ
รถเมล์เอา
เห็นไหมรถเมล์อยู่เลนนู้นเราพอเข้าได้ครับพี่แต่ว่ามีมอเตอร์ไซค์กำลังมาคันหนึ่งนะระวังด้วย มองขวาครับพี่ออกได้ไหมเอ่ย
อะไรนะคะ
ไม่เราจะต้องออกมาทางขวานะระวังรถกระบะด้วย
ค่ะ
โอเคเราต้องขยับมาเลนหนึ่งเพราะว่าเลนทางซ้ายเนี่ย จากเดิมมีเลนทางซ้ายอยู่ตอนนี้เลนทางซ้ายถูกปิดไปแล้ว
อ่ะ
จากเดิมเมื่อกี้เรา พี่แอนเห็นว่ามี3เลนใช่ไหม
ค่ะ บีบเข้ามา
ตอนนี้บีบเข้ามา รถทางซ้ายออกมาไหมครับไม่ออกนะครับไปต่อได้เลย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานใช่ไหมครับพี่แอน
ใช่ค่ะใช่
โอเคขึ้นสะพานข้ามแยกไป
ลองดู ค่ะค่ะ
ถนนวิภาวดีฝั่งนู้นฝั่งนู้น
วิภาวดีนะคะ เพราะส่วนมากพี่ไปแต่พหล <laughs> พี่ไม่ค่อยไปวิภา
ครับ ครับถนนวิภาวดีรังสิตก็ รถส่วนมากก็จะขับกันเร็วนะ
จะใช่สิพี่ถึงไม่ค่อยกล้า
ไม่เป็นไรครับ
พหลมันยังติดติดมั่ง
ใช่ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นสะพานข้ามแยกนะครับ
เพราะบางทีพี่ไปตลาดอะไรนะ
ครับ
ตลาดพงเพชรตลาดประชาชื่นพี่จะไปแถวนั้นไง
เดี๋ยวเราจะต้อง
เราลองดูก่อน ไปเลนนี้
ไปเลนนี้ได้เรื่อยๆเนาะ
ได้ค่ะได้
โอเค
เราไม่ต้องไปตีเลนเลย
ครับไม่ต้องไปเข้าเส้นทางด้านในเนาะ
ไม่ต้องค่ะเลนในมันไปพหลค่ะ ไปพหลไปลาดพร้าว พี่อยากขึ้นสะพานตรงนี้ไงที่มันโค้งๆนั่นน่ะ
ครับ ครับ
ข้างในพี่ยังไม่เข้าหรอก
<laughs> ข้างในจะเร็วกว่านี้ใช่ไหม <laughs> ตรงนี้ยังเบรกชะลอชะลอกันอยู่นะ
<laughs> พี่ขอเป็นแบบนี้ไปก่อน
เนี่ยจะมี
วันนั้นเห็นครูป๊อกขับมาจากต่างจังหวัดโอ้อยากเป็นจังเลยกูจะได้กลับบ้านได้
อืม <laughs>
ที่ว่ามาจากอะไรนะร้อยเอ็ดอะไรนะปีใหม่นั่นน่ะ
ใช่ใช่อ๋อใช่ใช่เอานั้นบอกพวกพี่
สารคามอะไรอย่างเงี้ยโอ
อ่าพี่แอนได้ดูนั่นด้วยใช่ไหมโอ้ยผม
้แบบ โอ้ทำไปบ้านเราเลยแบบคิดในใจ
อ่า อะไรอ่ะมีทั้งนครพนมมุกดาหารร้อยเอ็ดเนี่ยไปหมดเลยบ้านพี่แอนอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรเอ่ย
ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดโอเค เนี่ยผมพาครอบครัวไปเที่ยวขึ้นหอโบสถ์ด้วยนะ
อืม
<laughs> สูงมากเลยหอโบสถ์
ยังคิดในใจโอ้นี่บ้านเราดูทางกันนะ
ระวังรถทางขวาด้วยนะพี่นะ โอเคให้รถทางขวาเข้ามาก่อนเนาะโอเคไปต่อได้ครับเดี๋ยวเราตรงป้ายที่เขียนว่าสะพานลอยดอนเมืองนั่นเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
โอเคครับ รถคันนี้จะเบียดเราไหมนี่เนี่ยคันนี้เขาจะเริ่มเบียดเข้าหาเรานะโอเค เอาละตรงเลยนะพี่นะพี่หมกเดี๋ยวเราจะชิดทางด้านซ้ายของสะพานนะเพราะเรารถเราช้าเพื่อหัดขับแล้วให้ชิดเลนซ้ายไว้ก่อนโอเคอยู่เลนนี้นะครับมีป้ายที่เพื่อบอกดอนเมืองได้2เลน
อืม
เราอยู่เลนนี้เลย
เราก็ขับแต่ทางตรงเราก็อยากจะขึ้นมันเข้ามา
นั่นแหละค่อยๆปรับพวงมาลัยพี่เนี่ยมือพี่จับอยู่ตำแหน่งนี้นะเขาเรียกว่าตำแหน่ง9นาฬิกากับ3นาฬิกานะ
ค่ะ
เวลาปรับพี่แอนก็ค่อยๆหมุนตามรัศมีโค้งตอนนี้โค้งซ้ายใช่ไหมครับพี่แอนโอเคพี่ก็ค่อยๆปรับใช่ครับ
ค่ะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยๆนะนั่นแหละนั่นแหละเห็นไหมไม่ต้องไปปรับเยอะนิดเดียวเอง นะครับตอนนี้ข้างหน้าเป็นโค้งรัศมีโค้งด้านขวาใช่ไหมพี่แอนก็ค่อยๆปรับทางขวาทีละนิดมืออยู่ตำแหน่งเดิมนั่นแหละครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับมือไม่ต้องขยับไปขยับมามืออยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ
เออ
หมุนพวงมาลัยอย่างเดียวถูกต้องครับพี่แอนถูกต้องนะครับพอ ถนนเริ่มตรงนะครับพี่แอนก็ค่อยๆปรับพวงมาลัยกลับขึ้นมานะนั่นแหละครับดีเลยครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา
ถูกครับนั่นแหละตรงเลย
ก็ไปเลนนี้นะนะคะ
ครับแต่ว่าพี่แอนดูนะเพราะว่าต้องดูให้ถูกช่องนะไม่งั้นถูกบังคับขึ้นทางด่วนนะ โอเคได้แล้วครับพี่ทางด้านซ้ายไปเลยโอเคเร่งได้ครับอยู่เลนตามนี้นะครับดูจากเส้นประสีขาวเนี่ยนะ
ค่ะ
ระวังรถทางซ้ายนะครับจะเบี่ยงเข้าหาเรานะ เพราะจะ จุดเนี้ยจะเหลือแค่2เลนจากเดิมมี3เลนจะเหลือแค่2เลนต้องระวังครับเป็น เลนที่1กับเลนของเราเนี่ยเมื่อกี้เลนที่1คือเลนซ้ายสุดกับเลนของเราเป็นจุดที่ต้องมาร่วมกันนะครับก็จะเหลือแค่2เลนนะตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้เป็น3เลนแล้วถ้าเป็น3เลนอยู่เลนกลางเลยดีครับ ไปเรื่อยๆ
อ๋อตรงนี้มาเราต้องตีเข้าซ้ายใช่ไหม ไม่งั้นมันจะขึ้นทางด่วน
ไม่ใช่ใช่จะถูกบังคับขึ้นทางด่วน
แต่มันมีทางออกอีกนะ
มันมี ใช่ใช่มันมีอยู่3ช่วงช่วงเนี่ยของเรานี่คือช่วงที่1คือจุดเมื่อกี้นะช่วงที่1ก็คือช่วงด้านนี้เขาเรียกว่าทางคู่ขนาน
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นช่วงที่2นี่คือบังคับขึ้นทางด่วน นั้นถ้าพี่แอนจะเข้าไปด้านในนู้นนะเขาเรียกว่าเส้นทางหลักนะพี่แอนต้องไป
ค่ะ มันก็มีอีกเลนหนึ่ง
ช่องที่ 3ใช่ช่วงทางเข้าที่3มันมีอยู่
อืม
3ทางด้วยกัน3จุดด้วยกันที่แยกมานะครับ
ค่ะ
ก็คือ ช่องทางที่1ก็คือมาทางนี้ นะครับช่องที่2ช่องทางที่2ก็คือขึ้นทางด่วน
ค่ะ ค่ะ
ช่องขวาสุดเลยก็คือ ไปที่เส้นทางหลักพี่แอนระวังรถหมดจักรยานด้วยนะมอเตอร์ไซค์ด้วยโอเคเดี๋ยวพี่แอนเปิดไฟเลี้ยวขวานะ ออกไปอยู่กลางระวังรถมอเตอร์ไซค์ หนุ่มมอเตอร์ไซค์กำลังจะแซงขึ้นมาเห็นไหม
ค่ะ
หลังนี้หลังมอเตอร์ไซค์นี้ออกขวาได้เลยดีครับอยู่เลนกลางดีกว่าเนาะถ้ามี3เลนอยู่เลนกลางดีกว่าแต่ถ้ามี2เลนก็อยู่เลนซ้ายไว้
เลนซ้าย
นะครับแต่เลนซ้ายก็ต้องระวังเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเนี่ย นะครับเลนซ้ายต้องเจอรถที่ออกจากซอย รถเมล์จอดข้างทางรถแท็กซี่นะครับ ถ้า
เราจะไปกลับรถนะ
ครับ
ยูเทิร์นรถนะ
ครับยูเทิร์นสะพานยูเทิร์นครับผมถ้าเมื่อกี้เนี่ยสมมติยกตัวอย่างนะรถทางด้านซ้ายนะที่เขาออกจากซอยนะ
สะพานค่ะ อ่า
หน้ารถ เขารู้สึกว่าจะแหลมเข้ามาหาเลนของเรานะพี่แอนนะพี่แอนต้องเบรกชะลอก่อน
เราต้องหยุดก่อน
นะครับเบรกชะลอหรือว่าถ้าเขาออกมาเยอะเราจำเป็นต้องหยุดให้เขาก็ต้องหยุดนะถ้าสายตาพี่แอนไม่ไวนะอย่าหักหลบนะเพราะถ้าหักหลบไปเนี่ยเราโดนเลนอื่นที่เราหักหลบไปเนี่ยโดนเขาชนนี่เราผิดเลยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ให้เบรกไว้ก่อน
เพราะเราหักหลบไปเลนเขาใช่ไหม
ใช่จะหักออกไปได้ก็ต่อเมื่อตาของพี่แอนเนี่ยไวจริงๆพอรถเขาออกมาปุ๊บเรามองขวาปุ๊บสมมตินะ
ค่ะ
ว่าไม่มีใครนะเราหักหลบได้แต่การหักหลบอย่าไปกระชากพวงมาลัยนะถ้าหักหลบไปกระชากพวงมาลัยมากเนี่ยรถเสียการทรงตัวอาจพลิกคว่ำได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าไม่หักหลบดีกว่าเบรกชะลอผมว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะครับและรถเราก็ไม่ได้มาเร็วมาก
แล้วอย่างนี้เราต้องตีเลนไหม
ตอนนี้เราเปิดไฟตีเลยครับได้ไหม เราเท่าแท็กซี่ตัดเข้ามาหาเราไหมไม่มีนะโอเคครับไปเลยครับเร่งไปเดี๋ยวเราหา
ได้ค่ะได้ มี
สะพานยูเทิร์นกลับรถนะครับพี่นะ
มีค่ะเลยนู่นเลยแยกไป
ตรงไปเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่เลนนี้ไปก่อนได้ครับอยู่เลนนี้ไปก่อนตรงไปเรื่อยๆ
อย่างนี้เราถูกไหมนี่
นี่ตอนนี้เราจะถูกบังคับเข้ามาทางขวานี่แล้วนะพี่นะใช่ใช่พี่แอนต้องกลับไป หลังวางซ้ายนะโอเค
อ๋อเราวิ่งเลนนี้พอดีเลยตะกี้เราไม่ต้องตีเข้าเลย
ใช่ใช่เร่งเลยพี่ โอเคครับพี่แอนเร่งนิดนึงพี่แอนเร่งนิดนึงเร่งต่อเนื่องเลย
อ๋อ
เมื่อกี้ถ้าพี่แอนอยู่เมื่อกี้น่าจะถูกบังคับไปเส้นทางหลักเลยนะ เพราะนั้นก็อยู่
เราอยู่อย่างนี้เลย
วิ่งเราวิ่งอย่างเงี้ยทางด้านซ้ายที่กำลังวิ่งอยู่เขาเรียกว่าเส้นทางคู่ขนานนะ อยู่ในนี้ก็รถจะ วิ่งช้าหน่อย
ค่ะแล้วเราจะตีเข้ามานี่
รถก็จะติดหน่อยรถจะติดหน่อย
ตีเข้าซ้ายหน่อยไหม
ตีมองกระจกซ้ายก่อนนะโอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายได้ครับได้เขาอยู่ไกลโอเคเขาได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงหาจังหวะโอเคเขาแล้วปิดไฟเลย
ได้ไหมคะ ปกติเข้าซ้ายถ้าไปนี่ตลาดนี่พี่มาบ่อย
ครับ
พี่จะมาตลาดประชาชื่นนี่
ครับ
แต่พี่จะวิ่งแต่เลนซ้ายพี่ไม่เคยเข้ามา
เราอยู่ในนี้ตรงไปก่อนได้ครับ เดี๋ยววิ่งไปสักพักก็จะมีป้ายกลับรถนะครับเราจะกลับรถกัน
ไปกลับรถ
ฝึกกลับรถยูเทิร์นเกิดมานะครับสะพานยูเทิร์น จะมีป้ายบอกเห็นไหม แครายแค
นี่เราต้องไปตรงอยู่ใช่ไหมคะ
เราจะตรงอยู่ครับ แครายแจ้งวัฒนะดอนเมืองนะครับมีป้ายบอกหมดเลยใครจะไปไหนแล้วก็อยู่ตามช่องทางของ
แยกแคราย
ช่องนั้นเนี่ยเห็นไหมเขามีป้ายเห็นแล้วสะพานกลับรถ
อันนี้เลี้ยวไปพงเพชร
ครับ
เพราะตอนเรียนเขาพาเลี้ยวแต่ตรงนี้
ครับผมเดี๋ยวเราตรงไปนี่เราจะเบี่ยงเข้าทางด้าน ซ้ายนะพี่นะ
ค่ะ นี่ไปเลยใช่ไหมคะ
โอเคครับแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายด้วยพี่ แล้วก็มองรถทางซ้ายคันดำนี้นะ โอเคเราให้คันดำขึ้นไปก่อนเราต่อท้ายคันดำพี่เล็ก
ไปได้แล้วใช่ไหมคะ
โอเคเร่งได้นิดนึงเร่งได้นิดนึงโอเคครับได้เลยนั่นแหละครับสายตามองข้างหน้าไว้
รถเส้นนี้มันวิ่งไว
พี่แอนเปิดไฟเลี้ยวซ้ายดีกว่าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายระวังมอเตอร์ไซค์ด้านซ้ายนะ ผมอยากให้กลับไปอยู่เลนซ้ายหลังมอเตอร์ไซค์พี่แอนเข้าเลนซ้ายได้เลยโอเคปิดแล้วครับนั่นแหละครับอยู่เลนนี้เลยนะพี่แอนเนาะ ถ้าใครเขาเร็วกว่าเราเขาจะได้ไปทางขวาเนาะ
คือเลนนี้เราขึ้นไปสะพานได้เลยใช่ไหมคะ
นะครับได้ครับเดี๋ยวพอไปใกล้ๆเดี๋ยวเราดูเลนอีกทีหนึ่งว่าเลนไหนที่เราจะต้องขึ้นสะพานนะโดยส่วนมากจะต้องอยู่เลนขวานะแต่ตอนเนี้ย ยังอยู่ไกล
เราต้องหลบให้ขวาก่อน
เราหลบให้เขาก่อนเพราะเราช้าเขาเนี่ยเลนทางขวาที่เราอยู่เมื่อกี้เนี่ยถ้าเราช้าเราถือว่าขวางเขานะหน้าสะพานกลับรถข้างหน้าเลยเห็นไหม
ค่ะ
โอเคนั่นแหละเดี๋ยวเราเปิดไฟถูกต้องครับเปิดไฟเลี้ยวนะหลังรถคันสีบอลนี้นะ
เราต้องตีเข้าไหม ค่ะ
หลังคันสีบอลนี้นะ โอเคได้ครับพี่แอนเข้าเลยนั่นแหละครับสลับพอเข้าปุ๊บสลับมองข้างหน้าหน่อยเผื่อข้างหน้าเขาเบรกพอดีตาต้องไวมองขวาทีมองหน้าทีโอเคอยู่เลนของเราแล้วนี่
ได้เลยนะคะ
นะครับเนี่ยเขาตัดเข้ามาต้องระวังด้วย
อันนี้มันวิ่งได้กี่เลนคะเนี่ยเลนเดียวใช่ไหมคะ
จริงๆถ้าไม่มีเส้นประนะครับตรงกลางนะถือว่าวิ่งได้เลนเดียวใช่ใช่วิ่งกลางแต่ถ้ามีเส้นประตรงกลางเลยแสดงว่าวิ่งได้สองช่องทางจราจรนะใช่แต่ตอนนี้ไม่มีเส้นประอะไร
เราวิ่งกลางอย่างนี้เลย คือกลับได้สองทาง
พี่ก็อยู่ค่อมกลางได้เลย โอเคนะครับมองตรง ขอบ
นี่เลยตรงกลางเลยนะ
กำแพงนั่นแหละครับ โอเคครับโอเคโอเคไปครับไปต่อได้เลยนะครับมองมุมไกลๆไว้นิดนึงเร่งเพิ่มนิดนึง ไปต่อได้เลยครับนั่นแหละดีมากเลย พี่แอนเคยยูเทิร์นอย่างนี้ยัง
เคยค่ะเคย
เคยแล้วเนาะ
มาหลายครั้งแต่ว่ามาเช้าๆ <laughs> แล้วเนี่ยเวลาเราออกอย่างเงี้ยค่ะมันมีปัญหาตรงนี้แหละ
โอเค ครับ ครับ ครับ
ที่พี่ไม่ค่อยกล้าคือปัญหาทางออกนี่แหละ นี่แหละเวลาอย่างนี้เคยเจอแบบบีบ
อ่า โอเคนะมองข้างหน้าแล้วมองซ้ายเห็นมอไซค์ไหม ได้ไหมพี่ได้นะได้เขาอยู่ไกลได้เลยครับพี่เร่งได้ครับพี่เร่งเพิ่มนิดนึงดีครับได้แล้วสลับมองข้างหน้าด้วยนะได้เลยสลับมองข้างหน้าด้วยนะ
ได้ไหมคะ อย่างนี้ได้ ต้องออกอีกไหมหรือไม่ต้องแล้วเนาะไม่ต้อง
ต่อ เดี๋ยวถ้าออกได้ผมอยากให้ออกเลนหนึ่ง
ไม่ต้องไป
เนี่ย
แล้วก่อนสีขาวมา
ได้ไหมสีขาวอยู่นะโอเค
สีขาว
ได้ไหมได้แล้วนะเข้าเลยเนี่ยถ้ามีสองเลนอยู่เลนซ้ายดีกว่าใครเร็วกว่าเราเขาจะได้ไปขวานะพี่เองเนาะ อ่า
อันนี้ยังพอง่ายหน่อยมันสองเลน
ครับ
ส่วนมากพี่จะมาเสาร์อาทิตย์เช้าๆมันก็ยังไม่มีรถไงคะ
ครับ
เราก็เลยไม่รู้ว่าการจังหวะออกจังหวะรถเยอะๆเราจะไปยังไง ตอนนี้เราก็ลงไปนู่นเลยสะพานควายเลย
ครับเดี๋ยวเราจะออกตัดไปที่ถนนพหลโยธินเลยที่นะพี่แอนนะไปสะพานควายเลย
ค่ะใช่ใช่
นี่ก็ทางซ้ายมือก็ มหาลัยเกษตรศาสตร์ ครับ
แล้วเราต้องตีขวาไหมคะหรือไม่ต้องเลยไปอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวต้องดูนิดนึง
มันจะเลี้ยวซ้ายนะคะ
ถ้าเขาบังคับอยู่เลนนี้บังคับให้เลี้ยวซ้าย
โอ้ไม่อยู่นู่นมันมีอีกเลนหนึ่งเลนนี้เลนกลางได้
ถ้า มันเป็น ถ้าเราอยู่เลนซ้ายถูกบังคับให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้า
นี่เลี้ยวไหมอย่างนี้มีเลี้ยวไหมอย่างนี้เลี้ยวนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวต้องเลี้ยวใช่ดูจากลูกศรเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวขวาเลยพี่แอนนะได้ยังได้เนาะได้แล้วเข้าเลยนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเราต้อง
ได้ค่ะได้
<laughs> เพิ่งจะมาเห็นลูกศรใช่ไหม
<laughs> ใช่
<laughs> เพราะเมื่อกี้ไม่มีลูกศร นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนเลนมาอยู่เลนนี้แต่ว่าอยู่เลนนี้ระวังรถทางด้านซ้ายที่ออกมาจากทางแยกใช่ครับพี่ต้องระวังด้วย
รถออกใช่ไหม
เพราะเราอยู่เลนซ้ายสุดก็ต้องระวังรถที่ออกจากทางแยกออกจากซอยหลังรถแท็กซี่นะพี่แอนเนาะแท็กซี่เขาออกมาหาเราไหมเอาไม่ออกเนาะคนละเลนกับเรานะดูเขาจะตัดมาหาเราป่ะดูเนี่ยเขาตัดมาแล้วตัดมาแล้ว
จ้ะ ไม่ออก ตัด
ระวังรถข้างหน้าเขาตัดเข้ามาครับ เดี๋ยวครูป๊อกขอจบคลิป วิดีโอที่ฝึกพี่แอนใช้รถของตัวเองนะครับเป็น Ford Fiesta นะครับขับบนถนนวิภาวดีรังสิตขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ